ฟุตบอลช้างยูแชมเปี้ยนส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้เดินทางมาถึงนัดที่ ห้า ของการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้แล้ว เหลือเพียงอีก สอง นัดเท่านั้น ที่จะได้รู้แล้วว่ามีมหาวิทยาลัยไหนบ้างที่จะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป ในการแข่งขันนัดที่ ห้า ยังเข้มข้นไม่แพ้นัดก่อนหน้าเลยนะครับ เนื่องจากทีมหัวตารางของแต่ละกลุ่มต้องมีสะดุดผลการแข่งขันในนัดนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง คิดไซโค้งมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้ครับขอเริ่มไปที่คู่แรกของกลุ่ม C ครับ มหาวิทยาลัยมหิดลทีมอันดับ ห้า ของตาราง เปิดบ้านพบกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตศาลายา โดยคู่นี้เริ่มเตะกันเวลาบ่ายสองโมงตรง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของมหาวิทยาลัยมหิดลนำมาโดยกัปตันทีมกฤษณะเปรมชื่น พงษ์ปนดแก้ววิเชียรอดีตศูนย์หน้าเยาวชนทีมชาติไทย คู่เซนเตอร์เป็นพงศกรอินเนตรอดีตกองหลังเยาวชนทีมชาติไทย ธานินผู้เจริญ อาทิตย์บัวงามอดีตแบ็คขวาของสมุทรสาครซิตี้ ธนัทดุลยศิลาธรรม อดีตเด็กปั้นบุรีรัมย์เฝ้าเสา และ สิบเอ็ด ตัวจริงของจุฬาลงกรณ์นำทัพมาโดยกัปตันทีมในนัดนี้เป็นวราวุฒิสวัสดิ์ อดีตศูนย์หน้าของกรุงเทพคริสเตียน ลงดวลแดนหน้า โดยมีกฤตตินดำสำราญ ภูบดีอ้อนชัยภูมิ วรเดชบุญมาขจรกิจแข่งจากจามจุรียูไนเต็ด ในนัดนี้ได้พรหมินทร์ปิ่นแก้ว กองกลางฮาร์ดแมนตัวเก่งกลับมาช่วยทีม เริ่มครึ่งเวลาแรกทั้งสองทีมมีจังหวะหวาดเสียวหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ผลัดกันเปิดเกมรุกสลับกันไปมาทำให้จบครึ่งแรกทั้งคู่ยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ ต้องมาสู้กันต่อในครึ่งหลัง ส่วนครึ่งหลังเริ่มเกมมาเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยมหิดลได้ประตูออกนำก่อนในนาทีที่ ห้าสิบหก จากจังหวะที่อรรถพลแสงทองเลี้ยงบอลในกรอบเขตโทษไปติดกองหลังและเป็นนิพิษพลวิเศษลาได้แต่บอลยาวหลบทางด้านกองหลังก่อนที่จะหักข้อตั้งใจเปิดบอลเข้ามาข้างในบอลแฉลบกองหลังของจุฬาลงกรณ์บอลลอยเข้าประตูไปกลายเป็นประตูออกนำของมหาวิทยาลัยมหิดลที่ขึ้นนำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนึ่งต่อศูนย์ หลังจากนั้นจุฬาลงกรณ์มาได้ฟรีคิกในนาทีที่ หกสิบสี่ ก่อนที่จะเปิดบอลยาวจากริมเส้นด้านข้างเข้ามาในกรอบเขตโทษบอลมาตกที่ปราดปรีชาเพชรทองได้แต่บอลเปลี่ยนทิศทางไม้สุภกรลับเสถียรศูนย์หน้าตัวสำรองจอมซุปเปอร์ซับได้แปบอลเน้นๆเสียบเสาสองเข้าประตูไปกลายเป็นจุฬาลงกรณ์มาได้ประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นเกมมีทีท่าว่าจะมีการทำประตูเพิ่มแต่กองหลังของทั้งสองทีมก็ยังช่วยทีมของตัวเองเอาไว้ได้ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมต้องเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง แบ่งกันไปฝั่งละ หนึ่ง คะแนนไปต่อกันที่กลุ่ม B ที่สนามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้าเป็นการพบกันระหว่างทีมเหย้าครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อันดับ เจ็ด ของตารางกับทีมเยือนมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจ่าฝูงของกลุ่มโดยในนัดนี้ต้องมาดูกันว่าขุนพลอาชาพยองจะเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ ห้า ได้หรือไม่ สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำมาโดยธีรวุฒิสวนสารผู้รักษาประตูชุด ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยพร้อมด้วยแข้งดีกรีไทยลีก สอง เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อาทิอภินันท์จำรัดเรืองรอง อรุชาดวงดาว และอภิชนไกรยวงศ์ลงสนาม ส่วนทางด้าน สิบเอ็ด ตัวจริงของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนำมาโดยวีรพงษ์อ้นเพียรศูนย์หน้าดาวยิงของทีมนพวิทย์ต่อมยิ้มกัปตันทีมธนาพัฒน์พิมลปฏิภาณเจริญศรี ชินวัตรประสุข โดยมีกาดบัณฑิตโปแก้วเฝ้าเสา นักเตะส่วนใหญ่ผ่านเวทีไทยลีก สาม กันมาแล้วทั้งนั้น เริ่มครึ่งเวลาแรกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเกมรุกใส่และสวนกลับเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกอย่างรวดเร็ว จนมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่ สิบหก จากจังหวะของภูมิพัฒน์ขันยศกระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนจะปาดบอลเข้ามาด้านในให้กับการปียรักษ์ได้แปรบอลเข้าไปเต็มๆบอลพุ่งแรงเสียบเสาแรกตุงตะข่ายอย่างสวยงามเป็นทางด้านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้นำก่อนหนึ่งต่อศูนย์หลังจากนั้นเป็นมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพที่พยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่เป็นผลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังนำหนึ่งต่อศูนย์ในครึ่งแรกทำให้ต้องมาดูกันต่อในครึ่งหลังเริ่มในช่วงครึ่งหลังทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูสวนกันไปมาอย่างสนุกเกมทำท่าว่าจะเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำลังจะเก็บชัยชนะไปได้แต่แล้วในนาทีที่ แปดสิบหก มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเล่นบอลมาทางริมเส้นของธนกรสุขศรีก่อนจะเปิดบอลมาจังหวะเดียวเข้ามาในกรอบเขตโทษและเป็นอภิรักษ์ชินเกตที่อยู่ตรงนั้นพอดีได้วิ่งพุ่งมาโหม่งบอลมุดลงตะข่ายเป็นประตูตีเสมอของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพหนึ่งต่อหนึ่งจบเกม เก้าสิบ นาทีเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดบ้านเสมอกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพไปหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปฝั่งละหนึ่งแต้มโดยเกมนี้ต้องบอกเลยว่ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจ่าฝูงของกลุ่ม บี ยังหืดจับต้องมาไล่ตามตีเสมอมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในช่วงท้ายเกมเป็นเกมที่สนุกไม่มีใครยอมใครกลับมาที่กลุ่ม ซี ครับคู่ระหว่างมหาวิทยาลัยปทุมธานีทีมอันดับสามต้อนรับการมาเยือนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแชมป์เก่าทีมอันดับสองที่สนามมทรธัญบุรีคู่นี้เริ่มเตะกันเวลาสี่โมงตรงคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่สำคัญมากเลยทีเดียวครับเพราะทั้งสองทีมต้องการเก็บสามคะแนนสำคัญเพื่อให้อยู่ในเส้นทางของการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านครับมหาวิทยาลัยปทุมธานีนำมาโดยถากูลอัมพันธ์กัปตันทีมและกรุงเทพชวีพักอดีตเยาวชน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนำทีมลงสนามทางด้าน สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนำมาโดยเฉลิมพัฒน์พลอยแหวนรัตนาผู้รักษาประตูกัปตันทีมเจมส์กรฟรอคอนเนอร์ดนทชัยดีพุ่มเยาวชนเมืองทองยูไนเต็ดวิภูโคชวงศ์ริมเส้นมากประสบการณ์เจษฎากรน้อยศรีแข้งสุพรรณบุรี เอฟ ซี และธีรพัฒน์เลาหบุตรกองหลังเยาวชนทีมชาติไทยที่ถูกจับมาเล่นแดนหน้าอีกครั้งเริ่มครึ่งเวลาแรกได้เพียงนาทีที่สามครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากจังหวะที่วงศกรแสนลือชาได้พักบอลลงก่อนที่จะเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษบอลลึกมาถึงเจษฎากรน้อยศรีได้วิ่งมายิงด้วยเท้าขวาบอลพุ่งแรงเข้าประตูไปเป็นลูกขึ้นนำเร็วของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นมหาวิทยาลัยปทุมธานีพยายามที่จะตั้งเกมของตัวเองขึ้นมาสู้แต่ก็ยังทำอะไรมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีไม่ได้จนมาถึงช่วงท้ายครึ่งแรกในนาทีที่ สี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแผลงฤทธิ์ได้ประตูขึ้นนำสองต่อศูนย์จากจังหวะเปิดบอลของวิภูโคชวงศ์เข้ามาด้านในกรอบเขตโทษก่อนที่วงศกรแสนลือชาจะโหม่งย้อนกลับมาให้ธีรพัฒน์เลาหบุตรได้จิ้มบอลเข้าประตูตุ้งตะข่ายอย่างสวยงามเล่นบอลในจังหวะนี้ได้อย่างเนียนตาจบครึ่งเวลาแรกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขึ้นนำมหาวิทยาลัยปทุมธานีอยู่สองต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังทั้งสองทีมพยายามเล่นในเกมของตัวเองมหาวิทยาลัยปทุมธานีก็ต้องการที่จะได้ประตูตีไข่แตกแต่ก็ยังไม่สามารถหาประตูแรกได้เวลาเดินทางมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ สี่ ครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้ลูกฟรีคิกระยะไกลนอกกรอบเขตโทษก่อนที่จะเป็นเจมส์กอนฟรอคเนอร์ได้ยิงกดด้วยเท้าขวาบอลพุ่งแรงเรียดเสียบเสาเข้าประตูไปเป็นประตูทิ้งห่างของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สามต่อศูนย์ จากนั้นทั้งสองทีมก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มกันได้ครับจบเกมเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีโชว์ฟอร์มเหนือกว่าบุกมาถล่มมหาวิทยาลัยปทุมธานีไปได้ สามต่อศูนย์ เก็บ สาม คะแนนสำคัญได้สำเร็จและยังสามารถยืนที่ สอง ของกลุ่มต่อไปไปดูทางด้านของกลุ่ม เอ ครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพทีมอันดับ หก เปิดบ้านพบกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตทีมอันดับ สี่ ในสายเดียวกันที่สนามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตโดยทั้งสองทีมต้องการ สาม คะแนนที่สำคัญเพื่อให้พวกเขาคงอยู่ในเส้นทางรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางมทรกรุงเทพนะครับนำมาโดยธนกิจกิติทรัพย์กันทรกัปตันทีมวุฒิชัยเอียดวารีนิพนธ์รัตนบุตร สอง ผู้เล่นจาก เอ็ม เอช นครศรีปริญญาเพชรลือชากิติโพถนอมภูบดินทร์มาดเสนณัฐวุฒิผู้บุญเฝ้าเสาส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนำมาโดยเกริกเกียรติกองกระมุดกัปตันทีมชนวัฒน์สุขเกษมธนวัฒน์ยิ้มพลายณภัทรตั้งธนาพลกุลนนทกรภักดีรัชตะชานแท้นายประตูเป็นทางด้านของวรินทร์มิ่งโอโลเริ่มครึ่งเวลาแรกก็มีฝนตกมาอย่างหนักทำให้ทั้งสองทีมต้องเล่นบอลอย่างติดๆขัดๆครับเน้นการโยนบอลยาวเพื่อเข้าไปในแดนของคู่ต่อสู้มียิงหวาดเสียวให้ได้ลุ้นกันบ้างแต่ผู้รักษาประตูก็ยังทำหน้าที่ได้ดีจังหวะส่วนใหญ่ก็ยิงไปติดน้ำทำให้เสียจังหวะหลายครั้ง สี่สิบห้า นาทีแรกทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้ทำให้ตอนนี้เสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีมต้องต่อสู้กันในสภาพสนามที่เปียกชุ่มทำให้การเลี้ยงบอลส่งบอลดูจะยากอย่างมากแต่ก็พยายามที่จะทำประตูแรกของทีมตัวเองให้ได้ในนัดนี้จนมาถึงในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับช่วงท้ายเกมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมาได้ประตูชัยจากจังหวะเปิดบอลจากกลางสนามให้กับเกรียงศักดิ์ท้าบุตรได้กระชากบอลเข้ากรอบเขตโทษมาเดียวๆก่อนที่จะยิงกดด้วยเท้าขวาไปที่มุมประตูที่มีอยู่น้อยนิดแต่บอลทิศทางตรงและพุ่งแรงมากทำให้นายประตูของมทรกรุงเทพปัดไม่ออกบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามจบเกมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเฉือนเอาชนะมทรกรุงเทพได้อย่างสุดสนุก หนึ่งต่อศูนย์ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาเก็บ สาม คะแนนสำคัญให้กับทีมได้สำเร็จทำให้โอกาสเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของพวกเขายังมีต่อไปขณะที่คู่สุดท้ายพามาดูเกมบิ๊กแมตช์ในกลุ่ม บี ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเกมคู่ระหว่างมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตที่เกมล่าสุดถล่มมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เจ็ดต่อศูนย์ พบกับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ที่เกมล่าสุดโดนมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพถล่ม สี่ต่อศูนย์ เกมนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงของ อาร์ แบค ขาดทางด้านของชานรงค์พรหมศรีแก้วที่ไปรับใช้ทีมชาติไทยแต่แข้งรายอื่นๆยังอยู่ครบทั้งบุครีเหลมดีศิรภพวันดีสองพี่น้องกิติพงศ์กิติกรเขตพาราลงสนามด้านฝั่งของมราชพฤกษ์เกมนี้ไร้ธีรพัฒน์วาทโยธาตัวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบนแต่รายอื่นพร้อมลงสนามอาทิชยพัฒน์ศรีรัตน์พีรพลจิตสิงห์และวรพัฒน์เชียนรำลงสนามในเกมนี้เริ่มเกมมาเป็นฝั่งของทีมเยือนที่เริ่มต้นกดดันได้ดีกว่าแต่หลังผ่าน สิบห้า นาทีเป็นทางด้านของเจ้าบ้านที่มีโอกาสส่องประตูหลายครั้งจากแนวรุกอย่างเมธีสารคำและกิติกรเขตพาราฝั่งของมราชพฤกษ์เองก็มีโอกาสที่จะโต้กลับจากความผิดพลาดในเกมรับของอาร์แบกในหลายครั้งแต่เจ้าถิ่นยังช่วยกันเล่นเกมรับทำให้ยังไม่เสียประตู อย่างในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จากจังหวะยิงของปวีกรบุญชูของมราชพฤกษ์แต่บอลข้ามคาน เกมแรกกันไปมาจนกระทั่งนาทีที่ สามสิบเอ็ด อาแบกตัดบอลทุ่มของมราชพฤกษ์กสิดิตยกบอลให้พีรพัฒน์ผาสุกยกอีกทีไปเข้าทางชันชัยทองสุขในทวารของมราชพฤกษ์แต่กะจังหวะบอลพลาดเข้าทางเมธีสารคำยิงนิ่มๆเข้าไปมรัตนบัณฑิตนำมราชพฤกษ์หนึ่งต่อศูนย์จากนั้นทั้งสองทีมพยายามเปิดเกมแลกใส่กันแต่ทำอะไรกันไม่ได้จบครึ่งแรกมรัตนบัณฑิตนำมราชพฤกษ์หนึ่งต่อศูนย์ครึ่งหลังเกมเป็นทางด้านของมราชพฤกษ์ที่พยายามกดดันแนวรับอาแบกต่อเนื่องและเกือบจะมีโอกาสตีเสมอในช่วงนาทีที่ แปดสิบสาม จากฟรีคิกบอลเข้าทางปวีกรบวงสวงจิ้มจ่อๆแต่ข้ามคานขณะที่เจ้าถิ่นมีโอกาสพลิกหนีเป็น สองต่อศูนย์ หลายครั้งแต่ก็ทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้จบเกมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเฉือนชนะมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์หนึ่งต่อศูนย์ขณะที่ผลคู่อื่นครับมศิลปากรเสมอกับมธนบุรีศูนย์ต่อศูนย์มธรรมศาสตร์ถล่มมคริสเตียนเจ็ดต่อศูนย์มเกษมบัณฑิตยิงราชภัฏนครปฐมไม่ไว้หน้าหกต่อศูนย์มกรุงเทพชนะราชภัฏจันทร์เกษม สามศูนย์ พระจอมเกล้าพระนครเหนือเสมอบกีฬาแห่งชาติหนึ่งต่อหนึ่งราชมงคลธัญบุรีเสมอราชภัฏธนบุรีสุดมันสองต่อสองและราชมงคลรัตนโกสินทร์ชนะมสวสองต่อหนึ่งสถานการณ์ตารางคะแนนเวลานี้นะครับกลุ่ม A เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างมธรรมศาสตร์กับมเกษมบัณฑิตที่มี สิบห้า คะแนนเท่ากันและจะต้องเจอกันเองในเกมหน้าโดยมีม้ามืดอย่างมธุรกิจบัณฑิตที่มี เก้า คะแนนและมีโอกาสแซงได้ในพื้นที่หนึ่งในสองด้านอันดับที่สามที่ดีที่สุดนะครับมธนบุรีมศิลปากรราชมงคลกรุงเทพยังมีโอกาสจับจองกันได้หมดขณะที่กลุ่ม B เป็นเกมที่ลุ้นกันแค่ หนึ่งถึงห้า โดยมรัตนบัณฑิตมี สิบห้า คะแนนนำเป็นจ่าฝูงตามมาด้วยมน็อตกรุงเทพที่มี สิบสาม คะแนนสวนทางกับมราชพฤกษ์ที่เปิดหัวอย่างเร้าใจอาจจะมีโอกาสชวดติดอันดับสามที่ดีที่สุดหากกลุ่มผู้ตามทั้งมกีฬาแห่งชาติและราชภัฏธนบุรีฟอร์มผีเข้าในสองนัดสุดท้ายด้านกลุ่ม C ครับเป็นสายที่ยังลุ้นสนุกโดยจ่าฝูงเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมี สิบสาม คะแนนตามมาติดๆกับทางแชมป์เก่าครับมกรุงเทพธนบุรี สิบเอ็ด แต้มมกรุงเทพ สิบ แต้มมปทุมธานีราชมงคลรัตนโกสินทร์และมมหิดลมี เจ็ด แต้มเท่ากันและนี่คือสถานการณ์หลังผ่านเกมที่ ห้า ของช้างยูแชมเปี้ยนส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ แฟนบอลสามารถรับชมถ่ายทอดสดทางช่องทาง Facebook และ YouTube ของช้างยูแชมเปี้ยนส์คัพได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ